สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะคะ วายวายสไตล์บ้านๆนะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนยังไม่หาย ไปหมดเลยนะคะ วายวายก็อยู่กับสวนกล้วยเนาะก็จะถ่ายสวนกล้วยให้ชมอีกนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดไปสักประมาณสองวันนะคะ สองวันหรือวันหนึ่งวันกว่าๆเนี่ยเนาะ ใบกล้วยของเราตอนนี้กำลังออกใบสวยงามนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะวายพาชมนะคะว่า ดูสิคะใบแตก สวยมากเลยนะคะ อดที่จะชมไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็พามาชมนะคะ เข้าสวนกล้วยเนาะเราอยู่กับกล้วยเราก็ต้องถ่ายกล้วยให้ชมนะคะ ท้องไร่ท้องนาตอนนี้ก็พักไปก่อนนะคะ ไวๆ ขอเข้าสวนก่อนนะคะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไปไปชมฝูงฝูงนกอีก เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาใหม่นะคะไวๆรอแบบนี้มานานแล้วนะคะ โอ้แดดจ้าเลยเนี่ย ฝูงนกมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้วนะคะมาแล้วดูข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะซูมถึงไหม เขาจะบินวนเวียนข้างหน้านะคะเวลาซูมเต็มที่แล้วนะคะอ๋อเห็นไหมคะเห็นไหมคะ มาแล้วนะคะ เขาจะเริ่มย้ายย้ายถิ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาจะบินวนเวียนเข้าภูเขาข้างหน้าจะเป็นภูเขาเอ่อ ภูเขาพระงามนะคะ เขาจะอาศัยอยู่ตรงนั้นนะคะ เวลาจะพาไปชมที่อ่าวนะคะ นกปากอ่าวนกนกอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ บางคนก็บอกว่านกนกอะไรนะนกเป็ดน้ำเหรอ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เวลาออกแดดไม่ได้นะเดี๋ยวสะท้อน น่าจะเห็นเนาะ ก็น่าก็น่าจะเห็นนะคะ นี่ถ้าออกไปเนี่ยเห็นไหม นี่ไงเดี๋ยวก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ นี่ มาแล้วนะคะมา เขาจะมาตอนเช้านะคะเช้าจนบางทีเราไม่มีเวลาออกไปส่องนะคะ เขาจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ วนเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละ เราจะมองดูเป็นธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นกที่มีปีกที่บินได้สูงนะคะเพื่อนๆ โอ้ยไปซูมกล้องนะคะ มาละเริ่มจะออกไปทางมุมนะคะว่าจะหมุนกล้องตามเขาจะทันไหมเนี่ย ไป ตามเข้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าเข้าป่ากล้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตามนกไปก่อนนะคะ ตามเข้าไปก่อนว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนภูเขาข้างหน้านะคะเพื่อนๆโอ้โหภูเขาข้างหน้าดูดิ ภูเขาข้างหน้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเวลาเดินไปอีกสักนิดนึง บินไปแล้วนะคะบินไปแล้วนะคะ บินไปแล้วนะคะ บินไปรวมกลุ่มกันแล้วนะคะ อันนี้ดำไปหมดเลยโอ้โหซูมกล้องได้แค่นี้นะคะ ไปรวมกันแล้วนะคะ อยู่ตรงเหนือ เหนือภูเหนือเหนือภูเขาเนาะ เหนือเขาเลย นะคะ อืมเราก็เข้าป่าต่อนะคะ เข้าสวนกล้วยต่อนะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ในบรรยากาศริมคลองอยู่นะคะ เพราะว่าสวนกล้วยติดกับริมคลองนะคะเพื่อนๆ ริมคลองตอนนี้ก็ แดดนะคะ เริ่มแดดร้อนแล้วนะคะ เริ่มแดดร้อนแล้ว เราจะพาเข้าไปชมสวนกล้วยต่อนะคะเพื่อนๆ เราไปชม ใบกล้วยต้นกล้วยดีกว่าเนาะ จะได้รับความร่มเย็นร่มรื่นนะคะ โอ้แดดกำลังร้อนนะคะ แดดกำลังร้อนเลยแหละ ช่วงนี้ก็ อย่างว่าเนาะ อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยน ก็จะได้ยินเสียงตัดหญ้านะคะ ดังมาแต่ไกลเลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศ อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนริมคลองนะคะ มาเราเข้าป่ากันดีกว่า ก็มีผักสวนครัว เอาไว้กินหลายอย่างหลายชนิดอยู่นะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ นานๆออกไปตัวอำเภอที อำเภอใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเดินทางลำบากหน่อยนะคะ โอ้โห นี่ไง ออกอีกช่ออีกออกอีกปลีหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่กำลังสวยเลยนะคะ ก็ก็ขอวนเวียนอยู่ในป่ากล้วยก่อนนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยเทอมหน้าค่อยไปไปดูทุ่งนานะคะ นี่พาชมใบกล้วยก่อนเดี๋ยวไว้ว่าใบกล้วยสวยมากเลยนะคะ หลังจากที่ฝนมาชำระล้างใบกล้วยแล้วนะคะ ออกพรรษาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อะไรก็เจริญหูเจริญตานะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ จะย่ำเสียงดังไปหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ เก็บตัวอยู่นะคะ เก็บตัวอยู่ ยังออกลุยภาคสนามไม่ได้นะคะ ก็ชมสวนไปก่อนนะคะ สวนตะมุตะมิ ของ เด็กๆเขาทำนะคะ พอได้มีรายได้จุนเจือครอบช่วยเหลือครอบครัวอีก ทางหนึ่งนะคะ รายรายได้น้อยก็อย่างนี้แหละเนาะ ต้องหาแนวเสริม ค่าใช้จ่ายสูงแต่ละคนนะคะ ก็ให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ สู้ๆ สู้ๆกับรายจ่ายรายรับ ในแต่ละวันนะคะ กล้องไวไปไหมคะ เราจะพามาชมกล้วยหวีนี้ทำไม หลุดนอกเสื้อมาสงสัยอากาศร้อนไหมนี่ เดี๋ยวว่างๆแต่ตอนนี้ยังไม่ ยกแขนยังไม่ขึ้นเลยนะคะเพราะว่าแขนให้น้ำเกลืออยู่ยก ชูยังไม่ค่อยได้ ได้สูงนะคะ โอ้ย อากาศร้อน เดี๋ยว ห่อลงมาให้เขาก่อนนะคะ ห่อลงมาปกปิดหน่อยอายเขา ว้ายโป๊ะ <laughs> โป๊ะนะคะโป๊ะ โป๊ะ ก็เราต้องช่วย จะได้มีความสวยงามนะคะ โอ้ยุงเพื่อนๆดูโอ้ยุงยุงนะคะยุงตัวเล็กนิดๆนะคะกระจี๊ดกัดแล้ว ทิ่มยังกับเข็มนะคะเพื่อนๆอันตรายที่ที่ยุงเยอะเพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ ป่าเพราะว่าเราปลูกกล้วยนะคะเพื่อนๆปลูกกล้วยปลูกสารพัดอย่างเลยนะคะที่อะไรกินได้นะคะ นี่ไงที่ไวๆพามาชมวันนั้นนะคะที่กระเจียวกระเจียวนะคะนี่เอาเพิ่งเอามาลงใหม่นะคะ ออกดอกไปแล้วดอกสวยมากเลยตอนนี้กำลัง อันนี้เอามาจาก โน่นนะคะต่างจังหวัดนะคะเพื่อนๆเอามาลงเป็นแม่แม่พิมพ์แม่พันธุ์ก่อนเนาะ ก็จะยังไม่ เต็มที่เลยเพราะว่าตัวนี้ก็คงจะเป็นแม่แม่เขาแหละเพราะว่าเขาเริ่มออกหน่อแล้วนะคะนี่ไงหน่อของเขานะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ เพราะดาก็จะขยายใหม่นะคะเพื่อนๆ กระเจียวดินกระเจียว ใบจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ นี่ออกมาแล้วเห็นไหม นี่หน่อก็จะออกมาแล้วนะคะ จะค่อยๆออกมาเนาะ นี่ออกมาละ ครั้งก่อนก็ออกดอกไปแล้วนะคะดอกก็ก็ได้เฉาแล้วก็แห้งไปแล้วนะคะ แห้งไปละปลูก ก็มีที่เฉพาะให้ทำทำสวนกินนะคะที่น้อยๆนะคะแต่ละคนประมาณ ก็พอประมาณนั้นเนาะ ข้างหน้าก็เป็นขาโน่นตรงนั้นก็เป็นกล้วยอีกมุมหนึ่งนะคะ ปัญหาแต่มะละกอนี่แหละเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เยอะจนไม่หวาดไม่ไหวเลย แล้วก็นี่มาอีกฝูงนึงละเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เรามองจากตรงนี้เลยเนาะ มาอีกแล้วนะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะนก นกนะคะนกนกมาอีกแล้วนะคะ นกเป็ดน้ำแน่ๆเลยดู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  เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มาเป็นมาเป็นกลุ่มเลย เตรียมย้ายถิ่นฐานแล้วนะคะ แล้วก็จะ ที่ปากอ่าวเมื่อปีที่แล้วไวๆเคยพาไปไปถ่ายนะคะไปถ่ายคลิปนะคะ เขาจะ ถึงเวลาของเขานะคะเขาก็จะสูญพันธุ์เองนะคะโดยที่ข้างๆอ่างนะ ก็จะมีการ สูญเสียเนาะสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติไปอีกก็คือ นกเป็ดน้ำนะคะ หรือว่านก ปากอ่าวนะคะเพื่อนๆ เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ มีอายุในการ ออยู่รอดนะคะ อ่ะ เราจะพาไปชมมะละกอต่อนะคะ ก็ยังอยู่ในสวนกล้วยอีกอยู่นะคะ เพราะว่า มะละกอนมสาวเขาเรียกว่ามะละกอนมสาวอันเนี้ยความสูงก็จะประมาณ โอ้ สูงมากนะคะ สูงสูงพอประมาณเหมือนกันแหละ แต่ไม่สูงมากนะคะ ต้นสวย พันธุ์รู้สึกว่าเป็นตะมุตะมิอีกแหละ เพราะว่าจะส่วนมากจะเป็นกลายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเอามาปลูกรวมๆกันนะคะ ไวๆก็ได้เอาไปปลูกไว้ที่ที่บ้านบ้านนอกแล้วนะคะ ที่บอกทำให้ชมเราอะเยอะแยะมากเลยนะคะ อ่าเยอะแยะมากเลย เนี่ยเราก็หลุดออกมาจากอยู่ในเขตของแนวนะคะ เดี๋ยวไวๆจะพาไปชม มะละกอฝั่งโน้นนะคะ เนี่ย จำปาดะนะคะ สวยมีต้นหนึ่งดูแลอย่างดีเลยนะคะ เจ้าของท่านที่อยู่ตรงนี้บำนาญไปแล้วนะคะ ก็กลับมาดูผลงานของตัวเองนะคะว่าที่เขาปลูกไว้น่ะ จะ ได้ผลไหมก็เป็นที่พอใจนะคะ เป็นที่พอใจของท่านนะคะ นี่เห็นไหม อุดมสมบูรณ์ในการบริโภค มาเราก็มาดู เห็นไหม ต้นกล้วยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูที่ใบกล้วย ใบกล้วย แต่ความสวยของเขา ต้นกล้วยบางต้นก็ใช้ใบมาทำ ใช้เป็นในการทำอาหารก็ไม่ค่อยได้นะคะ ก็ควรจะต้องเลือกใบกล้วยเหมือนกันนะคะ แต่มุมนี้จะเป็นกล้วย น้ำว้านะคะเพื่อนๆ แต่ฝั่งที่วายพาไปเนี่ยจะเป็นกล้วยคาเวนดิชนะคะ คาเวนดิชมุมนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นหอมทองผสมกับกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม สวยมากเลย เรามองตอนกลางวันสวยนะคะ สวยที่ใบนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเพราะต้นเขากำลังเติบโตเนาะ ต้นกำลังเติบโต ใบตองอ่อน ดูสีใบตองอ่อน สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูดิ โอ้สีของเขาสวยมากเลยมา เราพามาชมใบตองนะคะ วันนี้ชมใบตอง ชมต้นกล้วยนะคะ ชอบอ่ะ ดูดิไม่มีลมใบเขาก็สวยดูดูดูเห็นนกไหมคะนกนกนกบินข้างบนเลยอ่ะ มีนกบินอยู่ข้างบนด้วยเพื่อนเห็นไหม เยอะมากเลย เยอะมากเลย บินเกลื่อนเลย บินเกลื่อนเรือเวหาเลยเนาะ วันนี้จะไปไหนกัน ไปหาเพื่อนมากินเนาะ โอเค เรามาดูใบกล้วยกันต่อนะคะ ตามนกไม่ทันละ แหงนคอ แหงนคอตั้งละ เมื่อไปมะ ต้องเข้ากล้องนะคะ เพราะว่า เอามามุมนี้อีก เอามุมไหนก็มีแต่นก เอาเอาเอาจัดหน่อย จัดหน่อย จะได้เป็นสีสันนะคะเพื่อนๆ จะได้เป็นสีสันเนาะ บินวนเวียนฉวัดเฉวียน นี่แหละธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆเลย โดยที่ไม่ได้แต้มแต่งอะไรนะคะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ สัตว์โลกที่อยู่คู่กันนะคะ คนมนุษย์สัตว์นะคะ แยกกันไม่ออกนะคะว่า จะมีวิถีชีวิตเป็นอย่างไร เข้ามาในร่มแล้วรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์สวยงาม นะคะ ก็กลับมาอีกวันหนึ่งนะคะ ก็พามาชมสวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาที่ต้นมะละกอเหมือนเดิม มันมากเยอะเหลือเกินนะคะ เยอะมากเลย เยอะจนไม่ไหวเลย อ๋อ ตอนนี้ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น อันเนี้ยคือกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าลำต้นก็จะสูงใหญ่นะคะเพื่อนๆ ลำต้นก็จะสูงใหญ่ ตรงนี้ทำความสะอาดได้ ทำความสะอาดได้มองไปแล้วเย็นตาดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาเสื่อมาปูนั่งนะคะ เย็นสบายนอนหลับเลยเนาะ ส่วนตอนนี้ก็ได้แผ้วถางไปหน่อยนะคะ เพราะว่าหนาหนาแน่นมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ทำให้สัตว์ร้ายๆซุกซ่อนอยู่ ก็กำจัดออกไปทีละนิดนะคะ ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้งานนะคะ ใช้ทำอาหารเนาะ นี่คือใบย่านางนะคะ ใบย่านาง มองออกไปมุมนะคะ มุม ออกไปมุม เงียบเหงาเหมือนเดิมนะคะเหมือนเหมือนที่เคยบอกนะคะ เงียบเหงาเหมือนเดิมเหมือนที่เคยบอกว่าช่วงนี้ไปชายแดนนะคะ ไปชายแดน ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม เววายสถาบ้านพามาชมสวนกล้วยแล้วก็มะละกอนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศความร่มรื่น ของใบกล้วยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พลิ้วเลย พลิ้วเลยนะคะ